และความเจ็บปวดที่เธอรู้สึก ความเงียบที่ตามมาระหว่างทั้งสองคน เป็นเครื่องยืนยันถึงความห่างเหิน และการสูญเสียที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา เทตสุยาพยายามปฏิเสธความจริงที่เธอเปิดเผย แต่ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้ทั้งสองคนต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไป หรือเลือกที่จะปล่อยมือจากกัน หลังจากที่พวกเขาพูดถึงความเจ็บปวดและความผิดหวัง เชียโกต้องทำการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ การปล่อยให้เทสุยาไปไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอ แต่ในที่สุดเธอก็เลือกที่จะปล่อยให้เขาไป เพราะเธอรู้ว่าไม่มีทางที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แม้ว่าเธอจะยังคงรักเขาอยู่ แต่เธอรู้ว่าการยอมรับความจริงคือการปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ เชียโก้ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังสถานที่ที่มีความหมายในชีวิตของเธอในอดีต The Ravine of Goodbye ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอและเทตสุยาเคยไปด้วยกันในวันแรก ๆ ของความรักของพวกเขา การเดินทางไปที่นั่นเป็นเหมือนการตัดสินใจครั้งสุดท้ายในการเยียวยาความเจ็บปวดของเธอ และการยอมรับว่าเธอจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในฉากสุดท้าย เชียโกยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของ The Ravine of Goodbye และมองไปยังแม่น้ำที่ไหลผ่านไป เธอปล่อยให้ตัวเองร้องไห้โดยไม่มีใครมาปลอบประโลม แต่ในที่สุด เธอก็ปล่อยมือจากอดีต และยอมรับการเดินทางใหม่ที่เธอจะต้องเริ่มต้น การปล่อยมือจากความเจ็บปวดและความทรงจำที่ผ่านมา คือการเดินหน้าต่อไปในชีวิตของเธอ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหน